สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลพระมงคลวราจารย์หรือหลวงปู่ธีร์เขมจารีอดีตเจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองพัฒนาราม บ้านนากั้นเหลือง ตำบลภูเวียงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับผมซึ่งท่านเป็นเกจิ ชื่อดังของจังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกของ พระมงคลวราจารย์หลวงปู่ธีร์เขมจารี วัดมิ่งเมืองวนารามจังหวัดขอนแก่นกันนะครับผม เหรียญของท่านนะครับผมก็จะสร้าง เป็นเหรียญรูปอาร์มนะครับผมขนาดความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูง สามจุดห้า เซนนะครับเป็นเหรียญขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมตรงกลางก็เป็นสาธิสลักษณ์รูป ของ หลวงปู่ธีร์นะครับผมในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมตัวหนังสือ เขียนวมมนะครับผมซึ่งเป็นตัวย่อของชื่อวัดนะครับผมก็คือวัด มิ่งเมืองวนารามนะครับผม ศักราชที่สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผม แล้วก็ ด้านล่างนะครับผมเขียนหลวงปู่ธีร์นะครับ นี่ฮะ เป็นเหรียญที่สร้างได้อย่างคลาสสิกนะครับผม บล็อกในการเล่นหากันนะครับผมก็มีบล็อกหนึ่งเล็กและบล็อกหนึ่งใหญ่นะครับผมบล็อกหนึ่งเล็กจะเป็นที่นิยมค่อนข้างที่จะ มากกว่าบล็อกหนึ่งใหญ่นะครับที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมจะเป็นบล็อกหนึ่งใหญ่แต่ก็ยังแยกพิมพ์ออกไปอีกมีบล็อกแตกนะครับแล้วก็ บล็อก ไม่แตกนะครับผมบล็อกแตกนะบริเวณหน้าของหลวงปู่นะครับผมจะมีรอยลานนะครับผมเป็นตะเข็บเฉียงลงมานะครับบริเวณหน้าของท่านนะครับ มาดูด้านหลังกันครับที่บอกว่าเป็นบล็อกหนึ่งเล็กหนึ่งใหญ่นะครับผมก็ มาจากตรงนี้นะครับผม รุ่นหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นบล็อกที่มีความนิยมมากกว่านะครับผมเลขอักษรหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะมีขนาด เล็กกว่านี้นะครับผมอาจจะมีขีดเส้นบางๆนะครับผมมาช้อนใต้เลขหนึ่งนะครับแล้วก็อักษรเลขหนึ่ง อาจจะมีขนาดเล็กกว่านะครับผมเชื่อว่า จะมีอยู่สองบล็อกด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นบล็อกหนึ่งใหญ่นะครับ ยันก็จะเป็นยันประจำองค์ของหลวงปู่เลยนะครับผมก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับ ตีเส้นตารางเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดตรงกลางนะครับผมแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ารอบนอกนะครับตัวอักษรอักขระลายยันนี่ตรง ตรงกลางก็จะเป็นคล้ายๆกับตัว ดอกหรือตัวเทาะนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมลักษณะคล้ายๆกับตัวมอนะครับแล้วก็อักษรประกอบณ ชาลีตินะครับผม เนี่ยด้านบนเขียนรุ่นหนึ่งนะครับนี่ฮะ จะมีรุ่นนะครับเหรียญนะครับผมที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับเหรียญรุ่นหนึ่งอีกนะครับผมที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับผมเหรียญรุ่นนั้นน่าจะชื่อรุ่นว่าสุริยคาตนะครับผม สร้างในวาระที่เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับที่เมืองไทยนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดมีสุริยะ สุริยุปราคาเต็มดวงนะครับผมก็คือ เป็น คล้ายๆกับ ปรากฏการณ์สุริยคราสนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับเป็นข่าวฮือฮาค่อนข้างที่จะดังมากนะครับก็วาระนั้นนะครับผมก็มีการจัดสร้างเหรียญนะครับผมโดยใช้บล็อก หน้าเหรียญของเหรียญรุ่นแรกนะครับผมแต่ว่าด้านหลังนะครับผมจะเขียน สุริยคราสนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองเหมือนกันเนื่องจากใช้บล็อกด้านหน้านะครับบางท่านก็คิดว่าเป็นเหรียญปลอมนะครับแต่ว่าพลิกมาด้านหลังนี่แยกแยะไม่ชัดเจนเลยแยกแยะได้ชัดเจนเลยนะครับผมเพราะว่าจะเขียนว่าสุริยคราสนะครับรุ่นหนึ่งก็เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับนี่ฮะ เล่นหาไม่สับสนเลยนะครับผม หลวงปู่ ทีนี่ครับผมในด้านพระเครื่องแล้วก็วัตถุมงคลนะครับหลวงปู่ธีเป็นที่โด่งดังนะครับท่านสร้างตะกรุด นั่งแผ่เมตตาโดยการเขียนอักขระยันต์ ตะกรุด ในแผ่นทองนะครับแผ่นผ้าแผ่นหินเขี้ยวงากะลาเขาต่างๆนะครับรวมทั้งการ ฟันสายสิญจน์ปลุกเสกนะครับผมเพื่อที่จะ ผูกแขนผูกคอ เด็กผู้ใหญ่นะครับผมทั้งหญิงและชายนะครับผม นำไป ติดเสาฝาบ้านเรือนแขวนตามร้านค้ารถยนต์พาหนะหรือฝังไว้ในสถานที่ต่างๆเพื่อป้องกันอาถรรพ์นะครับขณะเดียวกันหลวงปู่ก็ยังเสกน้ำพระพุทธมนต์นะครับผม มอบให้กับญาติธรรมแล้วก็ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยที่มาพึ่งพาบารมีธรรมนะครับผมได้ดื่มกินได้อาบก็สามารถ เป็นความเชื่อนะครับผมสามารถเป็นกำลังใจในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับผม นะฮะ จน มาถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผมน่าจะตรงกับประมาณน่าจะประมาณกลางๆเดือนธันวานะครับผม หลวงปู่ธีท่านก็ละสังขารด้วยอาการอันสงบนะครับผมที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเพื่อเข้ารับการรักษาอาการปอดติดเชื้อนะครับผม ทุกวันนี้ก็ที่ระลึกวัตถุมงคลต่างๆของท่านนะครับผมก็ยังเป็นที่พึ่งพาเป็นขวัญกำลังใจเป็นพุทธานุสตินะครับผมให้กับ ชาวภูเวียงชาวจังหวัดขอนแก่นทั้งใกล้และไกลนะครับผมเป็นที่เชื่อถือใน พุทธคุณในด้านต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวมีเหรียญรุ่นแรกหรือรุ่นอื่นๆอีกนะครับผมก็จะนำทยอยเอามาเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ศึกษาร่วมกันอยู่เรื่อยๆสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ